ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยมานั่งคิดว่า ในห้องน่ะ คือทางนี้สอนอยู่ชั้นป หก เนาะค่ะ
ครับ
ว่าเราน่ะสอนถึงเรื่องไหนแล้ว พอดีสอนถึงเรื่องประโยค เรื่องประโยค ซึ่งมันก็ตรงกันกับที่เราค้นหาในนี้นะคะ
ครับ
ก็คือเทคนิคของการเพาะมโนทัศน์
ครับ
ค่ะ ก็เลยจัดกิจกรรมการสอนนะคะ เกี่ยวกับ วิธีเพาะมโนทัศน์เรื่องประโยค ซึ่งจริงๆแล้วเราเพาะมโนทัศน์เรื่องประโยคนะมา สองสาม ปีแล้วนะคะ เด็กก็พอเข้าใจ
ครับ
นะคะ ก็เลยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา นักเรียนพอมีความรู้เดิมอยู่บ้าง ครูก็จะเขียนบนกระดานว่าอันไหนใช่มโนทัศน์ อันไหนไม่ใช่นะคะ แล้วก็ออกตัวอย่างแบบฝึกมาให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงๆค่ะ ในชั่วโมงที่เราสอน ส่วนมากเด็กจะทำได้ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น แล้วก็ได้สอบถามว่าทำไมนักเรียนถึงรู้ว่าอันไหนเป็นประโยค อันไหนถึงไม่ใช่ประโยค มันแตกต่างกันยังไง ปรากฏว่านักเรียนให้เหตุผลได้ ส่วนใหญ่ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เด็กจะบอกว่ามันเป็นประโยคเพราะว่ามันมีส่วนประกอบของมีประธาน มีภาคแสดงนะคะ เด็กสามารถแยกได้ เด็กในห้องนี้ ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ ตอบถูก ได้คะแนน
เต็ม
แปด ขึ้นไป มีอยู่สองคนเลยค่ะ ที่แกเป็นเด็กพิเศษที่แกจะแยกไม่ได้
อ๋อแสดงว่ารู้
เพราะว่าเด็กโรงเรียนนี้ส่วนมากจะอ่านหนังสือคล่องค่ะ
ครับ
อ่านคล่องเขียนคล่อง ก็เลยการสอนก็จะมีมีประสิทธิภาพดีอยู่ค่ะ ก็เลยได้ออกแบบไปสองแบบฝึก
ครับอืมใช้ได้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะได้ต่อเลย
เรียนท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็เพื่อนครูทุกท่านนะคะ ดิฉันสอนในระดับชั้นอนุบาล มาจากโรงเรียนรวมมิตรวิทยา